โอ้โหมูทอร์ครับผมนี่เดือดนะครับมาเบิป็นไงมาพามาวัดสำนักสงฆ์ดังครับดังเรื่องหวยเนี่ยคนหลายขนาดได้น่ะอยู่จังหวัดลาดบุรีครับแถวอำเภอปากทอรด้ะครับด้นี่วัดนี้ครับคนหลายหลายครับของของกินแบบบ้านๆเลยได้นะโอ้ตีนเขาด้วเนาะเนาะ ชาวบ้า,บานวัดพึ่งดังค,ครับเดิมมั่นสองเดือนสามเดือนนี่แหละคนลับประลดไมคะาลับปลอเปิดเพ่หวนหวานค้าแต่บุญมีมาเอาไว้แน่เลยกูป่า มแม่แม่ระวังเนินนะนโอ้ห้าถูกนะครับอันนี้ก่อนเข้าไปก่นนอนเขาให้ไหวาพามึงนี่นะครับเนาะไปกัน้องทางไหนครับไป phải vừa ở anh không? bạn. เรียนทองนะครับที่พระปาบเปิดโลกนะนะครับจุดนี้เปจุดแรกนะครับอตรงเงินทองเราถือเศษสิีต่าท่านที่นะครับบูชาหลวงพ่ทุกเรียนทองนะครับด้าานแล้วขึ้นมาด้านบนนะนะครับเพื่อมาสักการะบูชาตัเงแต่สมบัติตั้งผู้เจ้าปาบเปิดโลกตรงนี้พระปราบเปิดโลกตรงเครื่องแต่งพัดตรงนี้นะครับหรือเอาจะติดนะครับพระปาบหอยฟ้า นะครับก็คอเตนะครับทางด้านขวามือนะครับซ้ายมือนะครับก็เป็นลูกศิษยของพร้อาจารย์นะครับเป็นผู้เกี่ยวให้ตรงนี้นะครับเราก็เข้าแถวต่อคิวนะครับผู้ป่วยจิตเสียงรานอ๋เีเดียเดี นี่ว่าเปืยทอดนี่ว่าบดก็เป็นตาใดอยู่หรอเองส้มพอเป็นพ่อข้ามหมูทอดหนึงมือนะครับนี่โอ้เขานิ่มแตย็นจาจเยันจานได้คนได้ทุกคนมือสันในคิดผิดคีิถูกกินอะโอ้พ่อหม อีกอีกยี่น,นึงเอ่านั่นแหละพ่อไม่เคยขายจริงลูกพ่อไม่เคยขายพ่อยังไม่เคยขาย,ย,ขาย,ย,ขายนะครับหมูทอดครับผมดีเหลืองเหลืองฮุยๆเลยเอเอทุลักเลยนะ <laughs> ครับครับมีทั้งหมูสามสั้นหมูเนื้อหมูนะหมูอันนี้สันข้อหมูครับ นี <st> <install these> <styles> <st ่ที hat. ่ทอดแล้วมือสามนตาแซบวะเร้่ลองมึงเดียก็มันๆนยเขาบอกอดแล้วไม่ไหมนี่หน่งพันห้าอบาทค่ะอร่อยค่ะไดกิมได้เลยจ้าชิมเลยค่ะหมูมากิ้หอกันรคะเท่สาท่หน้ากยี๋ ก็นี่สองคนห่อยี่ห้าบาทค่ะชิมเลยค่ะเอาให้ชิมก่อนชิมเลยค่ะเอาขาหนเอาอะไรร้อนร้อขนมก็ขนมก็หอมไหมครับยี่ห้าบาทครับอ มาเต็มแล้วมเย้มอร่อยค่ะเพรเราไม่ได้ใ้่ไม่อยขอบคุณค่ะมเอไมัมลยเ ข้าวเหนียวหมูทอดครับยี่ห้าบาทครับผมหมูอีกฮนะ

เอาหักต uhm. ัวเขามาก็ไก้เ่ไ้อห้มเนี่ยเอาไปตันี้ดัน่อลูกพ่อนี่นไไปที่กันมคุณอมมันดีๆนะคุณป่าดูอยูหอมไม่สวยแต่อร่อยนะครับนี่ ขายอะไรครับไม่รู้นี่กี่บาทขายยังไงนี่ขายยังไงไม่รู้ม,มยอยงมาหลงทเอาเอามีรู้ไปพ่อมาขายได้กี่วันแล้วหหรอสองอาทิตย์สองอาทิตย์เหรอ,อวันหนึ่งนี่ขายกล้วยนี่หมดประมาณกี่หวีอ่ะนี่สองเข่งดำนี่แลหะและฮะแต่เข่งใหญ่เนี่ยสองเข่งดำวันหนึ่งถึงแปดพันไหมได้ได้ หมื่นไหม,มรู้สึกเดี๋ยวขายทุกโชกนะขายเอาลูกค้าขายเอามันว่นนะางั้นอ่ะขายแบบแมั่งอ่านี่ครับเสียเจ้าของที่ลอยล้านนี่นะครับลอยไรครับนี่ขายเอามันอย่างเดียวครับอะไรอ่ะระวังเด้อนี่แหละมีลูกสมุนมาช่วยฮนะ มองหน้าเด้วโดนยี่สิบกันเลยยี่สิบยี่อิบยี่สิบยี่สิบอี่สิบยี่สิบยี่สาบยี่สิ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 บยี่าไปยีาสิบยา่สิบยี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 ่ไิบยี่สิบยี่สิบไี่อิบยี่ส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 ิบยี่มาบยี่สิบยี่สิบ ไม่้นีรสแกนไม่เป็นไรจ้าขับรถขับรถมาเฉยลืมลืมแล้วอีทีเองเดี๋ยวไม่ได้รสชาต้าก่นจ้าเจียร้อนเขจียร้อนอันนี้เขาเป็นคนสแกน เงอเราแล้วเครงอวัน <c oughs> นี้วันนี้เราถวามบูาไม่ไ้แล้วเข้าไปแล้วก็เห <c oughs> มือนเดิม <c oughs> ได้เลยเมีตยต้องกาจะแก้ไขเขไม่ได้เขาไม่แด้่้ก้นเลอ้อนเลยใ <c oughs> ครเตา ยกลเนโอ้โหเยอะแยะเ <c oughs> นี่ย <c oughs> อะ <c oughs> นะั้งสวนเราก็แปดสิบต้นแ้นะสวนเราบเลยบเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูตอนขากลับจะได้ผักอะไรไปทำกับข้าวไม่น่าแม่ไปซื้อเองม่เจ็บทินบ้านแม่่ไปททีี่ นั่ัก้รับเท่าไรเนี่ยน่น่ดี่าน่ะเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยหมดแดงเหรอเก็ดลับความอร่อยนั่เหรอมือสดสด นี่ไรครับคนลงมาช่วงเที่ยงครับขายขายแถบประทันเลยครับกูนะทอดทอดขายประทันเลยหมูทอดผมข้าวเหนียวมืดครับเหลือแต่หมูเขาวเหนียวข้าวเหนียวหมูแล้วครับเหลือแต่หมูน้อยเดียวนึงมาเดลยมาตรงนี้ก็ไปเอารถแทนรถนู่นนะอ๋อขายไม่ทันละสุดยอดก็ตตำกระมือนครับเหมือนได้มันขายดีขนาดครับกูต่อขาคนครับ โอ้เฮ็ดบรทันเลยครับมือยคนล้อเต็มเลยครับถอดบรทันไอ้นันบ่ทันนะครับแพ็กน้ำบรทันนะโอ้ถสือว่าเสื้อแรกครับสร็ไหมเป็นพ่อค้าถอดเสื้อแรกกับโอเคแล้วครับผมส่วนผมกับคำหน้าที่นเบิ้งทอดแล้วก็ปอกกล้วยนะครับเนาะกับพ่อครับเบื้องหลังครับเบิ้งเบื้องหลังครบอยครับโอ้แบบภาคมาครับต่อยต่อครับ ปกติถุงวิ่ยสิบสี่ถุงร้อยสี่สถุงเขาครับโยผ้าละเกล่าเหลือยี่สิ่น์ฮอรบนะครับแต่ว่าฟังผิวหลายวัยผ่อดประทันเลยครับกล้วยครับคนกะเริ่มทยอยหมดแล้วครับมนี่คนมาเฮ็ดบุญกะทินหลายครับมันนี่ก็เริ่มคนก็เริ่มซาเลยเมื่อกี้แต่เมื่อยครับประทันในพักนึงผม ทอดหมูมาท่านได้ภาคเลยสุบสุปผลประกอบการขายมือนี้เป็นยังไงครับลูกเว่ไม่อยากพลาดว่ะ่ยขายมันขายเอามันขายเอามันโอ้ยนี่ไงกินมันไปแล้วกัขายเอามันขายเอามันครับไม่ค้าเป็นขายของแต่งรถเหมือนเดิมอยู่ ขายขายหมูทอดวันนี้ผลประกอบการขาดทุนลดแรงแจกแถว่นแรกแจกแถวรับวันนี้กับพุ่นกับลายนะครับวันนี้มันก็อันนี้ก็หาโมงแล้วกับซ้าๆแล้วครับวันนี้พุ่นจะเริ่มกลับกันขนาดซ้าๆเลยนะครับก็ทำรับมือกับขายหมูขายยังกับเท่าทุนครับร้องแล้วกับเท่าทุนครับก็เลยว่าจะวันี้กับกลับแล้วเพราะว่าสีเหลือเหลือทอดแค่ เตานี่เตาเดียวกับมื่แล้วครับสำหรับื้นนี้ก็ขอลาไปก่อน้ะครับมีโอกาสข้างหน้ากับผู้ไดแวะเวียนมาครับยูนี่ก็เพื่อนหให้เลขห้ห้อยแม่นครับวัดผูประสงสำนักผูประสงนะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศมอนก็อากาศดีๆครับสำหรับื้นนี้ก็ขอพูดหลายๆนะครับด้อยิติดตามครับขอบคุณครับ